แพ้รับบาปอยู่ข้างในเยอะมาก
เยอะมากครับเยอะมาก
ซึ่ง
คนที่ไม่กระทำความผิดจะมีเยอะแต่เขาพูดมาเขาไม่กระทำความผิดเนี่ยใครพูดเขาพูดมาใครก็ไม่เชื่อแต่เขารู้กับตัวเขาเอง
อืม ครับ
ว่าเขาไงเขาหลอกตัวเองไม่ได้
คือเป็นไงพี่วันที่ได้รับอิสรภาพ
โอ้แบบโล่งเลย
กับการที่เราไม่ได้ทำกับคดีเนี้ยกูอยู่มาตั้งสิบสองปีเนี่ย
โอ้แบบว่า บอกตรงนะกูอยู่ได้ไงวะ
อืม
กูรอดออกมาได้ไงวะ
ครับ
ตรงนี้ความคิดของเราคิดในหัวนะเออก็ถือว่ากูยังไม่ถึงที่คาดดีกว่ายังออกมาได้
ทีนี้ก็พอตัดสินเสร็จปุ๊บก็คงไม่ได้อยู่ที่พิเศษกรุงเทพแล้ว
ยังครับไปเลยครับบางขวางนะครับคราวนี้
ถูกไหมฮะ ตลอดชีวิตไม่เคยคิดเลยแหละ
ไม่เคยคิด
ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมาเหยียบแผ่นดินใหญ่
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะนั่นก็คือเรือนจำกลางหว่าเขาเรียกว่าคุกขุนนางถูกไหม
อ่าถูกต้อง
อืมอ่ะทีนี้ไปนี่เออสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ห้าสอง
แดนแรกที่พี่เข้าไป
คือแดนสามครับ
เจอใครบ้างพี่
เจอบางมัดเลยครับ
เจอบางมัดคลองตัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นบางมัดคลองตัน
โอ้โหกำลังเฟี้ยวเลย
อืม
ทุกอย่างพอพอบ้านใหญ่ยังไงวะเขาเขา
เป็นพ่อบ้านใหญ่
เขาใหญ่จริงเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง
อืม
ในเรือนจำ
อย่างเช่น
เปิดบ่อนก็ได้
อืม
อืมอะไรก็ได้หมดอ่ะเสาร์อาทิตย์นี่เอาละเคลียร์เคลียร์นายแล้วให้ตังค์นายครับเปิดบ่อนเลยเล่นกันกลางโจ้งเลยกลางหนามเลย
อืม อืมแบบนี้เลย
อ่าแต่มันก็คอยแบบว่ามีนายข้างนอกบ้างนะเข้ามาก็ต้องคอยระวังจู่โจม
ครับ
แต่จู่โจมมาก็คือเก็บกันในที่หมายผมหมด
ก็คือตัวใครตัวมัน
ตัวใครไม่ใช่
ก็คือดูกันได้ดี
ดูกันให้ดีมีพวกเลด้วยนั่งดูเล
แต่ถ้านายประจำในแดนคือ
อ่ะไม่เป็นไร
โปร่งใสเลย
สงสัยเลยจบเรื่อง
สาดไปเลย
ศาลเลย
อืม
ก็มีแต่ว่านายนอกแค่นั้นเอง
แต่นอกจากบางมัดคลองตันมีใครอีกพี่แดนสามกันนะ
แดนสามมาเจอคดีกรมป่าไม้พี่พิสิทธิ์นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ เจอพี่ไหวนะครับพี่ไหวใจร้ายครับผมเจอครับหลายคนผมจำเพราะว่ามันเยอะจริงนะผู้พันตึงนี่ผมไปเจอแดนแปด
พี่ไหวสวัยใจร้าย อ่าฮะ
นะครับผู้พันตึงพวกดังๆผมเจอหมดเลยดีกว่า
อืมป่าป่ารอด้วย
ป่าลอนี่ก็คือไปเยี่ยมญาติก็ชิดก็นั่งใกล้ๆผมเนี่ยครับก็เจอหมดช่วงนั้น
พี่ไปอยู่กับใครแดนสามเข้าไปแลกรับ
แดนสามนี่ แรกๆนี่พอรู้สึกว่าผมก็อยู่ไม่ได้อยู่ใครนะตรงแรกๆจนหลังๆมาอยู่กับเพื่อนทั้งพวกเด็กใต้เหมือนกัน
อืม
คือตัวบ้านใต้
อยู่บ้านใต้ ครับ
คืออยู่ในคุกเนี่ยเราพยายามไม่ต้องไปอยู่ใครบ้านใหญ่ๆหรอกอยู่ด้วยตัวเองพอคนสองคนพอเพื่อนคนนี้พออยู่มากมากเรื่อง
อืม
วุ่นวาย
แล้วการเป็นอยู่ล่ะพี่จากพิเศษกรุงเทพพอย้ายมาเรือนจำกลางบางขวางนะยุคนั้นเป็นไงปีห้าสอง
โอ้อย่างว่าบางขวางนี่เป็นคุกอะไรที่ว่า สบายที่สุดแล้วกันผมพูดคำเดียวนะไม่ว่าแบบแบบอะไรนะคือว่าเปรียบเทียบบรรดาคุกนะครับคือ
อืม ครับผม
ความสบายบางขวางนี่
ยกตัวอย่างหน่อยพี่เช่น
เมื่อก่อนนะครับกับข้าวทำเองกินเองได้นะครับมีเบิกอาหารสด
ครับ
นะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ผักเนี่ยซื้อสดเบิกบินเบิกมาเลยครับทำเองนะครับกับข้าว
อืม
บ้านใครบ้านมันลงมาปุ๊บนี่แปดโมงเช้าลงมาเนี่ยหกโมงเช้าลงมาปุ๊บบ้านใครเลยทำกับข้าวกินเองเลยแกงหลวงไม่ไม่ไม่เคยเจอ
อืม อืม
พูดตรงนะ
ครับ
ไม่มีเจอแกงหลวงนะผมไม่มีญาติ
ไม่เคยแบบสวัสดีหรือชิมแกงหลวงเลยเหรอ
ไม่เลยครับ ครับ
โอ้ย
ถ้าเกิดไปบางขวางนะผมก็ไปเพื่อกินอยู่บ้านพวกเนี้ยคือว่าพวกทำกับข้าวกินเช้ามา
ครับ อืม
จะมีก็กินบ้างไงพวกเกิดไปรับตอนเที่ยงพวกอาหารหวานประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่าไปรับบ้างกินมากินบ้างไม่ใช่ว่าเรากินไม่เป็น
อืม
กินบ้างก็คือว่าทุกอย่างอ่ะเหมือนมีตลาดนั้นนะครับข้างในมีของขายทุกอย่างเลยเมื่อก่อนนะเหมือนแบบตั้งแผงขายอ่ะเมื่อก่อนในบางขวางอ่ะ
อ๋อ ครับ อืม เหมือนตลาดตั้งแผงขายตามตลาดทั่วไปเนี่ยนะที่เราเห็นอยู่อ่ะ
อ่า อ่าใช่ เสื้อผงเสื้อผ้ากงเกงในรองทงรองเท้าอะไรมีหมดทุกอย่างซาบงซาเบ้าโอ้โหเหลือผมยัง
อ๋อ อ๋อผมนึกว่าแค่ของกิน
มีขายทุกอย่างเลย
หรือว่าผักเผือกอะไรอ๋อนี่มีตลาดแบบเหมือนตลาด
อ่าใช่ครับ
ตลาดกลางคืนอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
มีเสื้อกางเกงรองเท้า
มาใช่
มือสองมือหนึ่งอะ
มือหนึ่งนี่ครับ
มือหนึ่ง
เขาเบิกมาขายทีนึง
อ๋อ
แล้วของเมื่อก่อนอ่ะพัสดุส่งเข้าได้
ครับ
เมื่อก่อนนะครับของทุกอย่างในจำยังส่งเข้าได้อยู่
ครับ
ญาติก็ส่งเข้าไปให้ขายนี่เขาเอาส่งเข้าไปไอ้คนนี้ก็มาขายตั้งขายเป็นขายเหมือนตลาดนัดเลยครับวันๆไม่ครับต้องทำอะไรยอดก็ต้องใช้ไม่มี
อืม กองงานอ่ะ อืม
บางขวางไม่มีกองงานถึงมีเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ทำมีก็อย่างมากก็เมื่อก่อนประดับมุกนะครับ
ครับ
แบบประดับมุกมั่งแต่เกิดกองงานจริงก็คือพวกตามลงไอ้แดนแปดเขาเป็นไอ้กองงานของช่างพวกนี้จะทำงานช่างไม้อย่างเงี้ยประดับมุกอย่างเงี้ย
อืม อันนั้นคงทำงานจริง
ช่างเหล็กอ่าใช่ถ้าเกิดตามแบบแดนต่างๆอ่ะไม่มีกองงาน
ๆอืม
มีเต็มที่ก็เย็บเย็บเย็บกางเกงเย็บเกงยีน
อืม ครับ
ไอ้พวกนี้แบบว่าพวกสมัครใจทำ
ครับ
อยากทำก็ไปทำเขาก็ได้เงินปันผล
ครับ
อ่าใช่คนไม่มีญาติเขาก็ไปทำ
แต่ในขณะเดียวกันที่เราอยู่แดนสามที่เราแลกรับที่เข้าไปเนี่ยเราก็ยังยังยังสู้
ใช่ ยังสู้อยู่ครับสู้อยู่
เอ่อยังสู้อยู่ตอนนี้คือว่าชั้นต้นน่ะตัดมาที่เราบอกไปสามสิบสามปีสี่แต่เรายังสู้ในชั้นอุทธรณ์
ชั้นต้นใช่ถัดมา ใช่ สู้อยู่ ใช่อุทธรณ์พอปีห้าสี่ไง
ถูกไหมฮะ แล้วพอหลังจากแดนสามไม่มีเหตุอะไรก็อยู่ไปปกติ
อยู่ปกติ
แล้วได้ย้ายไปไหนไหมพี่
ย้ายไหมเหรอก็ได้ย้ายมาแดนสี่
แดนสี่ย้ายจากสาเหตุอะไร
ครับผมย้ายย้ายจำแนกเฉยจำแนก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 คดีว่าเหลือน้อยเหลือประมาณนี้ประมาณนี้ลงว่าคดีแบบตัวเลขลงน้อยๆให้ลงแดนสี่
จำแนก อืม อืม
นะครับพวกคดีพวกแดนสามแดนห้าแดนหกมีพวกประหารอยู่ไง
อ๋อ
ดีต้องสูงอยู่
เรานี่โทษตัวเลขถือว่าน้อยนะณณ
ตัวเลข มันน้อยนะ
ณเรือนจำบางขวาง
สำหรับเขา ใช่สำหรับเขาเรายังน้อยนะโอ้โห
แต่ถ้าไปอยู่คุกอื่นอะเยอะแน่นอน
โอ้โหเยอะเยอะแน่นอน
เออแต่บางขวางนี่น้อยไปเลย
น้อยเลย
คนอื่นเขาประหารตลอดสองตลอด
ประหารโอ้ตลอดโอ้ยคุยกันโอ้ยกูประหาร
ห้าสิบปีร้อยปี
โอ้
<laughs> เรารู้สึกว่าเออเราคดีเล็กๆไปเลยใช่ไหม
เออ เออถือเราเออยังดีเว้ยอย่างนั้นถือว่าเราน้อยหน่อย
อ่าก็ย้ายไปแดนสี่ทีนี้ได้ทำงานได้อะไรไหม
ก็เหมือนกันครับแดนสี่ก็ไม่มีกองงานอะไร
ก็ปกติกินไม่เคยกินแกงหลวงกิน
ปกติกิน ก็กินมั่งมันก็มีมั่งไม่มั่งอย่างผมว่าครับ
ครับ
ต้องชนมั่งอะไรมั่งแต่ก็ส่วนมากจะกินแบบว่าทำเองมากกว่า
อืม
พออยู่บ้านผมก็สี่ห้าคนแต่มาแดนสี่ปุ๊บนะผมมาอยู่ได้บางบ้านบางวานบ้านใหญ่เลย
มาเจอบางวานอีก
บางวานครับ
บางวานอ่อนนุชเนี่ยที่ออก อีพี ไปเนี่ยนะอ๋อเหรอ
ครับ มีบ้านบางวานเลยบ้านใหญ่เลย
ครับ
โอ้ค่าเฉพาะข้าวข้าวเดือนก็เป็นแสนไอ้วันเป็นแสนนะครับ
วันหนึ่งเนี่ยนะ
ครับผมคุณคุก
บางวานต้องจ่ายให้
ต้องจ่ายครับ
น้องๆเนี่ยหนึ่งแสนเลยเหรอ
ข้าวข้าวนะครับ
อืม
วันหรืออาทิตย์หรืออะไรประมาณนี้เป็นแสนครับ
โอ้โห
คิดดูเองแล้วกันว่าเขาจะทำอะไร
ครับ นี่นะบางวานนะฮะต้องบอกว่าบางวานนี่อยู่ในนี่สุดจริงนะ
สุดๆจริงครับ
เลี้ยง น้องๆไม่เคยขาดเลยจ่ายวันเป็นแสน
ใช่
อ่ะแล้วอ๋อแล้วแล้วพี่แล้วพี่บาวได้อยู่กับเขาไหมได้
อยู่ครับได้อยู่
อ๋ออยู่กับพี่อยู่กับบางวานด้วย
อ่าคือผมไม่ได้อยู่ในบ้านคือได้อยู่ในบ้านใหญ่เขาเลยไงผมอยู่ในชุดบ้านใหญ่เขา
อืม
อ่าเข้าใจไหมครับ
ครับ
มันก็มีทุกบ้านครับบ้านใต้บ้านอะไรฝั่งธนอะไรอ่อนนุชอะไรมีทุกบ้านแหละแต่ว่าผมได้อยู่บ้านใหญ่คือตรงนี้คือบ้านใหญ่เลยในแดนสี่คือบ้านบางวาน
อืม บ้านบางวานใหญ่สุด
ใหญ่สุดแล้ว
และเราได้ไปอยู่ด้วย
อ่าบ้านบางวานมีร้อยคนนะครับชุดของเขาอยู่ตรงนั้นร้อยคน
อืม ก็ถึงบอกไม่แปลกฮะกับข้าว วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเป็นแสนเนี่ย
ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
อ่าฮะแล้วมีเหตุการณ์อะไรไหมช่วงที่อยู่บางวาน
มันจะเหตุการณ์อะไรไหมแต่ว่ามันก็มีครับเก็บเก็บลงเก็บยอดอะไรบ้างพวกที่ว่าบิดอะไรเข้ามาประมาณนี้
ครับ อืมแล้วพี่ได้ไป
แต่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ไปทำตรงนั้น
ยุ่งอะไรเขาไหม คือได้แค่เห็น
พี่แค่แค่อยู่ในที่ว่าในขึ้นอยู่อยู่บ้านเขาแค่นี้ พี่เป็นคนใต้นะแต่ไปอยู่บ้านวาน
ครับ อืม แต่ผมว่าในคุกแบบนั้นมันไม่แปลกนะผมว่านะถ้าถ้าถ้ามองมองในในความที่เราเลือกอยู่ที่เราเลือกมากกว่าใช่ไหมฮะ
ไม่แปลก อืมใช่แต่แต่เราก็เหมือนถึงกันหมดคนใต้คนถึงกันหมด
ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรกัน
ครับแล้วเคยเห็นบางวานเก็บยอดอะไรไหม
เห็นครับเห็นครับ
เคยเหรอ ไล่ฟังหน่อยพี่ขอแอบแอบนินทาพี่ชายผมหน่อย
นะ เอ็มทาอ๋อเอ็มไทยอ่ะเอาได้ได้
ยังไงยังไง ยังไง
ก็ตามบางทีก็พวกฝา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 กมาเก็บบางทีบิดแดนมาใช่ไหมมาลงแดนสี่
ครับ บิดแดนบิดหนี้มา
อ่าบิดนี่มามาลงบ้านรางวานก็ เรียบร้อยนึกว่ามาโทรมาปุ๊บมาวานเก็บย่อยหน่อยนะนี่ติดนี่ตามเช็คให้หน่อย
ครับ
คราวนี้เลยไอเดียเรียกมานั่งตั้งเลยนั่งนั่งรอเลย
นั่ง
เตะมั่งตีมั่งเอามึงจะโอนไม่โอนประมาณเนี้ย
อืมบังเล่นเองเลย
เล่นเองมั่งไงบางที
โอ้โห บางวานนี่นะบางวานเห็นไหมว่า แบบเงียบๆอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายนี่อยู่ข้างในนี่
เก็บยอดบ้านเลือดเลย
ขึ้นชื่อเลยแหละนะบางวานเป็นพ่อบ้านใหญ่ด้วยเก็บยอดจริง
ประมาณใหญ่ เก็บยอดจริง
ตามเรื่องจริง
ตามเรื่องจริง
นะทุกวันนี้เป็นโค้ชบอลแล้วนะเป็นโค้ชโรงเรียนแล้วด้วย
อืม
นะต้องขอโทษบางวานด้วยนะมานินทากัน <laughs> อ่ะแล้วที่ได้อยู่ก็คือไม่ได้เกิดเรื่องเกิดราวอะไร
ไม่เคยเราเลย
แล้วก็คือได้แดนสี่แล้วได้ฟังอุทธรณ์แดนไหนพี่
แดนสี่ครับได้ฟังออกมาฟังแดนสี่
อ๋ออ่ะทีนี้ วันฟังอุทธรณ์ใช่ไหมชั้นอุทธรณ์ศาลชั้นอุทธรณ์เป็นไงพี่เบิกตัวไปต้องเบิกตัวไปไหม
เบิกไปครับเบิกไปเบิกมาฟัง
อ่าเบิกตัวไปที่ศาล
ฟังว่า
ฟังอุทธรณ์
ศาลก็ยึดตามศาลชั้นต้นนะครับ
ยึดตามศาลชั้นต้นนั่นก็คือศาลสิบสามปีสี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เป็นไงพี่ใจเหมือนเดิมไหม
แต่ เราไม่สู้แล้วนี้
คือตอนนั้นเราอยู่มากี่ปีแล้วที่ที่ที่ฟังสี่ปีแล้วนะ
สี่ปีแล้วไง เราเริ่มปรับสภาพอะไรได้แล้วว่า เอ๊ะไม่สู้ดีกว่างั้นปล่อยตามเวรตามกรรมดีกว่า
อืม
ไหนๆก็มาดูแล้วไม่หลุดแน่นอนเพราะสำนวนเขาทำมาแน่น
อืม
คือสำนวนก็คือจากปากเราเองที่เราให้เขาไป
อ
แล้วเขากลับืมาฆ่าเราอีกทีมาว่าตามที่เราพูดไปนั่นแหละ
ม โอ้โหนี่นะ มันคล้องจองกันอ่ะ
ใช่
มันจนทำให้เรารู้สึกมัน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 ดิ้นไม่หลุด
ดิ้นไม่หลุด ใช่ถึงเราไม่ทำจริงแต่เราดิ้นไม่หลุดแล้วอ่ะ
แล้วอย่างเราก็ไม่ได้มีทนงทนายไม่ได้มีตังค์มีอะไรเก่งๆไปจ้างทนายเก่งๆมาสู้กับเขาถูกไหมฮะ
ที่เก่ง ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ
มันก็เลยต้องจำยอมแล้ว
จำยอมเลยเลยบอกแม่ผมยอมติดดีกว่าไม่สู้แล้วไม่ต้องเปลืองตังค์แล้ว เพราะทุกครั้งที่ว่าทนายมาหาผมนี่ต้องเสียตังค์ครั้งหมื่นนะ
นี่นะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับในการต่อสู้คดีมันไม่ใช่ง่ายๆแค่การจ้างทนายนี่คนไม่มีตังค์นี่จบเลยนะ
จบเลยครับ
จบเลยไหมพี่
แล้วแม่ผมต้องมาเสียตังค์ทำไมเสียเวลาแล้วแกก็ไม่ทำงานในช่วงนั้นแกเริ่มแก่แล้วก็เลยว่าแม่ผมยอมแล้วแม่แม่ต้องไปเสียตังค์แล้ว บ่าวยอมแล้ว
ครับ
ต้องยอมสภาพแล้วก็อยู่สักพักก็ปีห้าสี่นะครับ
อืม
ก็มีการน้ำท่วม
อ่าเรือนจำต้องบอกว่าข้างนอกนี่น้ำท่วมใหญ่เลย
อ่าระบายคุกอันนี้เอาไป ย้ายเลยครับ โอ้ยแม่งย้ายชิบหายป่วงนั่นบางขวางนี่ทุกแดนต้องย้ายอ่ะย้ายก็เกือบหมดเขาย้ายต่างจังหวัดบ้างไปอะไรบ้างที่เขาไปกันนะทุกโลกอะไรที่เขาไปกันนะ
ครับ
แต่ผมดวงดีหน่อยไม่ได้ย้าย
เออเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่าช่วงมันจะตกหล่นหรือก็ไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่าชื่อเราไม่อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้
อืม
ก็เลยไม่ได้ย้ายไปไหนเลยอยู่บางขวางเลยพอเสร็จแล้วผมก็สมัครไปแดนแปด
อ่าสมัครไปแดนแปดเพื่อที่จะ
ไปฝึกวิชาชีพ
อืมฝึกวิชาชีพ
ใช่
อาชีพอะไรฮะ
ที่ผมไปเป็นช่างไม้
ช่างไม้
อ่ามันมีกองงานกองงานช่างไม้
ครับ
กองงานเหล็กนะครับช่างเชื่อมพวกนี้แล้วก็ประดับมุก
ครับ
อ่าผมก็เลยเป็นช่างไม้ไป
อืม
ผมดวงดี ทั้งบ้านผมตอนผมอยู่มาหกคน
อืม
สมัครกันไปหมดเลยแต่ผมได้ไปคนเดียว
ครับ อืม ดวงดีอีกแล้ว
ดวงดี
คนอื่นเขาย้ายน้ำท่วมไปไม่ก็ไม่ได้ย้ายขอได้ไปกองงานฝึกวิชาชีพ
อ่า
หลายๆคนก็ เราได้ไปคนเดียวเออโชคดี
ทุก อ่า โชคดีแต่ความที่โชคร้ายของเราไง
ครับ
คือว่าในในบางขวางคือว่าเป็นที่โรงงานที่ว่าแดนที่ว่าสบายคือว่าอะไรก็เฟรๆแบบแฟร์ง่าย
อืม เพราะฉะนั้นนักโทษส่วนใหญ่ทั้งหลายเนี่ยอยากจะไปแดนนั้นหมด
อยากไปหมดเลยแปด ใช่
ก็ถึงพี่ถึงบอกว่าเราโชคดี
โชคดีแล้วก็
เราได้ไป
พอย้ายปุ๊บก็มีโอกาสไปเจอป๋าป๋าตึงละ
อ่าผู้พันตึง
ผู้พันตึงละ
อืมเป็นไงฮะพี่
โอ้ป๋าตึงก็
เขาอยู่แบบสไตล์ผู้พันตึงเป็นไง
พอก็อยู่ก็อยู่อ้าวก็คือก็หลับทั้งวันนะครับ
อืม
ผู้พันตึงก็พอหลับเมื่อข้อข้อข้อแล้วเสียงดังก็นอนขนาดนอนผมนอนห้องเดียวแกเลยห้องหก
โอ้ยนอนห้องเดียวเขาเลยเหรอ
ห้องเดียวเลย
เอ้ยอ่ะไหนๆก็นอนห้องเดียวกันผมถามหน่อยน้องๆหลายคนน่ะก็เคยถามมาในการที่แบบว่าเฮ้ยพี่แล้วพวกเอ่อนักการเมืองพวกเอ่อพวกที่มีอิทธิพลเนี่ยในการหลับการนอนเนี่ยเขาแยกอยู่แบบส่วนตัวสบายๆเลยไหมหรือว่ายังไง
เหมือนกันหมดครับ
ยังไงพี่เหมือนกันหมด
อย่างห้องหนึ่งมีประมาณสักสิบสองสิบสามคนนะช่วงนั้นคนยังไม่แน่นเท่าไหร่นะ
ครับ
เดือนแปดก็อยู่ประมาณสิบสามสี่คนเนี่ยที่ผมนอนอยู่ก็มีความตึงนอนก็อยู่นอนธรรมดามี มีแบบที่นอนฟูกพวกเนี้ย เมื่อก่อนยังมีแบบโฟมน้ำนอนได้นะครับ
ครับพี่
อ่ามีนอนไม่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นไอ้แค่ห่มตามผืน
เออ
นะครับเมื่อก่อนมีแบบที่นอนเลยครับ
ครับเอาผ้าห่มมาเย็บซ้อนกันเย็บซ้อนอ๋อเป็นเป็นที่นอนเลยเหรอ
ไม่ไม่เกี่ยวครับ เป็นที่นอนเลยครับ
ซาติน
มาปิกนิกอะไรก็มีค่ะเข้าไปได้มาก่อน
อะไรแบบนี้เลยเหรอ เออ เข้าไปได้
ประมาณประมาณนี้ครับ สีประมาณสักแบบ ไม่กว้างมาก
สามฟุตครึ่ง
อ่าพุทธทั่วกว่า
สามฟุต อ๋อฟุตกว่าไม่ไม่ไม่ถึงขนาดสามฟุตครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่ไม่ไม่มีถึงพุทธนี่ครับ
ผู้พันตึงก็นอนประมาณฟุตกว่าเหมือนกัน
มา ครับ
อืมจริงไหมเนี่ยจริงนะ
ครับ
จริงนะ
จริงเลยครับ มันจะไม่จริงไงเขาไม่
<laughs> พอน้องๆหลายคนก็
มันไม่มีใครอภิสิทธิ์จะเหนือกว่าใครในคุก
อืมไม่มีนะไปซื้อห้องอยู่
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีว่าขอไปซื้อห้องห้องนี้ห้องเดียวเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครได้นอน
ครับ ไปอยู่ฝึกวิชาชีพก็ทำงาน
ทำงาน
อยู่สบาย
ก็ว่าสบายมันก็มันก็
มันแตกต่างกับ
ก็แตกต่างที่ว่าอยู่ด้านในอ่าคือว่ามันก็ง่ายๆอ่ะคือว่าเกิด
กับแดนทั่วไปยังไงอ่ะ
ความรู้สึกของคนอยู่ในอ่ะหนีอยากหนีจากความวุ่นวาย
อืม
ผมจริงๆนะผมไม่
พี่ชอบสันโดษอ่ะคือเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งอยากจะยุ่งกับใครไม่ชอบความวุ่นวาย
อ่าประมาณนั้น ก็ใช่ วุ่นวาย
อืมก็เลย
ก็เลยไปอยู่นั่นดีกว่า
คือเป็นความสบายของเราสบายใจ
ใช่สบายใจเราด้วย
เราชอบ
อืม
อ่ะแล้วเห็นก็บอกว่ามีเรื่องมีราวเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีคือจะบอกว่าอยู่คุกมาตลอดยันปล่อยเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องมีราวเลยเป็นไปไม่ได้
มี มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเราอ่ะเป็นไปไม่ได้
พี่บ่าวมีเรื่องอะไรมั่งเล่าให้ฟังหน่อย
มันก็มี เอาอย่างก่อนออกมาเนี่ยผมก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเด็กข้างในมานะ
แดนตอนนั้นอยู่แดนอะไรพี่
ตอนนั้นพี่มาอยู่รู้สึกว่าจะแดนย้ายกลับจากแปดกลับอยู่แดนสี่รอบหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวที่แดนสี่ครับ
อืมที่แดนสี่
แดนสี่ แดนสี่ครับแดนสี่
อ๋อ ฝึกวิชาชีพจากแปด
อ่าอยู่ได้
ย้ายกลับมาสี่
อ่าคือว่าอยู่ได้ประมาณผมไปเกมบินี่ไปเกมเหล้า
อ๋อตอนอยู่แดนแปดไปเกมเหล้า
ไปเกมเหล้าเราเราต้มเราเราหมักกันเองนี่แหละ
หมักเองเหรอ
อ่าครับผมแค่ขนมปังเนี่ยครับ
อืมอ่าอ่าเล่าหน่อยส่วนส่วน
ขนมปังนะครับขนมปังธรรมดาความความเขาเนี่ยครับ
อ่า
อ่าโอเคแล้วมาทำมาแบบผมน้ำมันมันคือขึ้นลาเอาผ้าคลุม
พรมน้ำขนมปัง
อ่าแล้วก็ผ้าห่ม
แล้วผ้าห่มอีกที
อ่าผ้าห่มเนี่ยเอาเอาให้มันขึ้นลาแล้วกัน
อ่าให้ขนมปังอันเนี้ยมันมีลาเกิดขึ้น
ใช่ใช่
อ่าน้องๆฟังกันนะแล้ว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 ไงต่อกี่วันมันต้องอบกี่วัน
แล้วก็ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งมาอาทิตย์หนึ่ง
กับการที่เอาลาจากขนมปังเนี่ยนะ
อ่าขนมปังแล้วมาใส่น้ำแล้วใส่น้ำตาลแค่นั้นแค่นั้นเองจะเป็นเหล้าแล้ว
อืม อ
หืมักไว้อาทิตย์หนึ่งเป็นเหล้าแล้วเราเป็นเหล้าเราเราหมัก
ม อืม ก็แปลว่าสองอาทิตย์นี้ได้กินแล้ว
ใช่
ถูกไหมครับ
ถูกต้อง แต่พอมากันได้ด้วยนะ
อืม อืม
แดนแปดสามารถกันได้ด้วย
อืม
ต้มน้ำกันเลย
ครับ
เป็นเหล้าขาวดีๆนี่เอง
แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
ถึงว่า
จนหลังๆเนี่ยเขาไม่ให้ขนมปังเข้าเข้าเรือนจำแล้ว
นี่นะฮะเพราะว่านักโทษเอาไปแปรรูป
นะแต่มันก็ไม่พ้นหัวของโทษอยู่แล้ว
ยังไงต่อพี่พอไม่มีจากเรือนจำเข้าไปแล้วมันเอามาจากไหนอีกอะ
สั่งข้าวลงข้าวไอ้พวกแป้งอะไรก็ได้แป้งพวกเป็นแป้งอ่ะเป็นแป้งของเขาแป้งสาลิงสาลงสาลีอะไรเขาเนี่ย
อืมอืมอืม
เบิกมาทำได้อีก
อืม
เออมันก็เก่งนะคนคุกนี่
เอาดิ อืมเนี่ยบอกว่าเหมือนนักวิทยาศาสตร์อยู่ข้างในคุกเลยอ่ะ
จริง ไอ้นี่ไม่ได้กูเอานู่นมาทำแทนใช่มองตรงนะคนคุกก็เก่งกว่าคนนอกเลย
นักวิจัย อืม
พูดตรงนะ
ครับ
มันโดนเขามองเก่งมากมองตรงเก่ง
แล้วพี่ไปโดนจับได้ได้ไงต้มเหล้า
ก็คือว่าแดนฝึกวิชาชีพใช่ไหมมันมีแบบว่าออกมาอีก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 แดนหนึ่งคือว่ามันแบบแดนหลักของเขาใช่ไหมแดนแปดแล้วมันจะแดนรองแดนแดนมาฝึกงาน
อืม ครับ
มันต้องเดินออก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 ไปกลับไปกลับไปกลับมา
แสดงว่ามีตะข่ายตะข่ายกั้น
ช่วงเวลาเช้า อ่า
ประตูกั้นไหม
เช้าก็ออกไปนี่ไปทำที่นี่
ครับ
แต่เราคือเราทำอะไรเราทำที่นี่เราจะกลับมาเพื่อมากินเราก็กลับมา
อืม
แล้วมาเกม
<chuckles>
เกมนายหน้าประตู
เกมอาการหรือเกมคาเครื่องเลยกำลังเทเลย
มัน ก็คือ เป็นขวดมานี่แหละ
เออ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะเปิดแล้วประมาณนี้กันมาแล้วไง
ครับ
กันไปเล่าข่าวมาแล้วไงก็คิดว่าคงคงไม่ไม่ไม่อะไรไง
อืมอืม อืม
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเขาเปิดดมเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง
<chuckles> แล้วโดนทำโทษไหมพี่
เกม ก็ไม่ไม่ทำอะไรก็ให้ให้มาอยู่โยโยธาแป๊บหนึ่งแล้วก็ส่งตัวกับแดนแดนสี่
โอ้โหนี่นะแค่พลาดนิดเดียวเองนะ
อันเดียว
ส่งตัวกลับไปแดนสี่แล้วเนี่ยก็บอกว่าแดนสี่แล้วก็เกิดเรื่อง
แดนสี่ต่อ แกะเรื่อง
อ่ะเกิดอะไรต่อพี่อ่ะ
อันนี้ก็ครับผมพอส่งตัวกับแดนสี่แล้วปุ๊บเนี่ยผมอยู่ได้สักพักหนึ่งก็มีเรื่องกับเด็กเด็กเด็กสมุทรปราการ
เด็กสมุทรปราการ
ครับผม
เขาเรียกเรียกสปสปแล้ว
อาจจะเด็กสปนี่แหละ
ครับผม
อ่ามีเรื่องอันนี้ก็เด็กมันจะบิดแดนมั้งคราวนี้มันประมาณใส่ผมก่อนเลยมันนั่งอยู่พีเผลอก็ใส่ผมเลย
คือเรื่องเกิดจากอะไรก่อน
เรื่องหนี้กันนี่ครับ
ติดหนี้ใครติดหนี้ใคร
ติดหนี้กัน ผมเนี่ยติดหนี้มันแต่มันบางทีก็ช่วงหลังเนี่ยผมไปติดมัน
ครับ
แรกๆมันติดผมไม่ว่าแต่พอผมติดมันบ้างมันมีปัญหา
อืม อืม
อันนี้มันกลายจะโชโชพาว
อืม
ประมาณนี้
ครับ
ก็เลยผมนั่งนั่งอยู่ก็ใส่เราเลยเสร็จ
พี่นั่งอยู่
นั่งนั่งอยู่เข้าแถวไง
แล้วอืมนั่งเข้าแถว
นั่งเข้าแถวก่อนจะขึ้นตึกอ่ะ
ครับ
เขาจะให้แบบนั่งนั่งเข้าแถวรอ
อ่าก่อนขึ้นเรือนนอนนะอืมแล้วมันเสยพี่ตรงไหน
เนี่ย ก็นั่งมาหลังก็ใส่เลยใส่ครับปั้งเอานี่
เข้าหูเข้าเข้าทัดดอกไม้เลยนะ
กะว่าหลับเลยกะว่าเราหลับเลยไง
เออเออเออ
เราไม่หลับเราขึ้นมาได้ก็ใส่กับมันเลยตุบตับตุบตับก็ต่อยอยู่ตรงนี้อยู่นั่นแหละ
ครับ
จนเจ้าที่มาแยกออกคราวนี้ก็จับแยกขึ้นแดนสิบเลย
อืม
แดนสิบก็คือแดนขังเดียว
ขังเดียว
โอ้โหไปนอนขังเดียวครับอันนี้สบายเลย
สบายเหรอขังเดียว
สบายครับนอนคุยกับผีคราวนี้ เหงามากเลย
เออ
คือว่าทั้งวันก็อยู่บนห้องถึงเวลาหน่อยก็ก่อนเที่ยงก็ลงมาหน่อยเดียว
ครับ
ลงมากินข้าว
อืม
แล้วขึ้นไปใหม่คือเวลายี่สิบสี่โมงอยู่ข้างบนประมาณยี่สิบสามชั่วโมง
อืมชั่วโมงหนึ่งก็คือได้ขึ้นไม่ลงได้ลงมาหน่อยกินข้าวแล้วสุดท้ายแล้วไม่งานได้ปล่อย
ใช่ ก็คือพอจังหวะนั้นก็อีกไม่กี่เดือนผมก็ปล่อยพอดีผมใกล้ๆปล่อยได้ด้วย
อืม ครับ
ก็เลยปล่อยออกมา
ก็แสดงว่าในขณะที่พี่อยู่เนี่ยคือก็ได้อภัยด้วย
ก็มีได้อภัย
อืม
อภัยมาผมก็ได้
อืม
ก็โชคดีหน่อยก็เลยได้มาปล่อยปีหกสอง
ปล่อยปีหกสองเข้าไปปีห้า
ห้าศูนย์
ศูนย์ปล่อยปีหกสองก็ทั้งหมดอยู่มา
สิบสองปี
สิบสองปี
เจ็ดเดือน
จากสามสิบสามปีสี่ถูกไหมฮะโอ้
ครับผม
โหนี่นะคือเป็นไงพี่วันที่ได้รับอิสรภาพ
โอ้แบบโล่งเลย
กับการที่เราไม่ได้ทำกับคดีเนี้ย
โอ้โหแบบว่า
กูอยู่มาตั้งสิบสองปีเนี่ย
บอกตรงนะกูอยู่ได้ไงวะ
อืม
กูรอดออกมาได้ไงวะ
ครับ
ตรงนี้ความคิดของเราคิดในหัวนะเออก็ถือว่ากูยังไม่ถึงที่คาดนี่หว่ายังออกมาได้แต่คนติดดารานี้ส่วนมากไม่ค่อยจะอยู่ออกมาได้หรอก
อืม
มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างถึงให้เสียชีวิตในเรือนจำ
ครับ
ประมาณนี้แต่ถือว่าเราโชคดีได้ออกมา
เนี่ยนะก็ยังมองโลกในแง่ดีนะพี่บ่าวว่าก็เป็นคนที่แบบว่าก็ก็ใจถือว่าสุดยอดนะอ่ะพอออกมาเป็นไงฮะพี่ก็ได้มาขายผลไม้
ออกมาปุ๊บเพลินนะครับ
แบบนี้เลยไหม ครับ
เจ้าของตลาดนัดกทนะครับ
ครับ
คือพี่สำเริงนะครับ บ่าวมา ช่วยงานพี่
อืม
พอผมมามาได้เป็นเจ้าที่อยู่ที่นี่อยู่ได้สองสามปีก็เริ่มมาช่วยเมีย
อ๋อได้เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
ครับ ที่นี่เลย ของตลาดกท
อ๋อ
แล้วก็จังหวะช่วงนั้นเมียแกแกมาขายผลไม้
ครับ
เพลินลูกน้องของเขาไม่ไม่มีใครเป็นเพลินนะพี่สำเริงเขารู้ว่าผมเป็นผลไม้อยู่แล้วบ่าวไปช่วยเจ๊เปิ้ลเขาช่วยขายไป
อืม อืม
ผมมาช่วยเจ๊เปิ้ลขาย
ครับ
ผมก็จ้างผมวันละพันนะครับ
วันละหนึ่งพันนะที่เราเห็นใน
ครับผม ใช่
ตอนคลิปต้นๆนะต้นคลิปนะที่เขาถอดเสื้อขายนะตอนนี้คือวันละหนึ่งพัน
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่
ผมมาช่วยเจ๊เปิ้ลประมาณสักเที่ยงหรือบ่ายเนี่ยผมต้องมามาแล้ว
ครับ
มาแล้วช่วยมาช่วยจัดแผงจัดอะไรเขากับลูกน้องเขา
ครับ แล้วเก็บของเลิกร้าน
เก็บของประมาณห้าทุ่ม
อืม
ห้าทุ่มครับตลาดปิดประมาณห้าทุ่มผมว่าปิดตอนนั้นครับ
ครับ แล้วนอกจากขายผลไม้แล้วตอนนี้มีทำอะไรอีกไหมพี่
ก็มี ตั้งแต่เดี๋ยวกันก่อนตั้งแต่ว่าผมขายผลไม้ใช่ไหมผมโดนคลิปที่ว่าเกาหลีถ่ายไปนะผมโดนตำตำหนิตำหนิมาทางกทตำหนิว่าตำหนิพี่เข้ามานะว่า
ครับ
ให้มีการนี้ได้ไง
อืม
แต่ผมถามว่าเรื่องอะไรบอกว่าผมนักเลง
อืม
แต่ผมว่าผมผมนักเลงตรงไหนผมถอดเสื้อถ่ายคลิป
อืม ครับ
ผมไม่ได้ทำเกินหน้าที่ว่าผมทำพนักการว่าถอดเลยให้เขาถ่ายผมก็ยังขอเขาก่อนนะครับ
ครับ อืม
ขอให้เจ้าของร้านอนุญาตไหมเขาอนุญาตนี่
ครับ
แต่เนี่ยเขากลับมาบอกว่าพี่โดนตำหนิมา
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าเขามีแผลอะไรกันนะ
ครับ
หรืออะไรผมไม่ทราบที่เจ้าผมมาเป็นประเด็นอะไรไม่รู้
อืมอืมอืม
ผมต้องโดนพักงาน
โอ้โห
โดนพักงานตรงที่ว่าทั้งที่ว่าคลิปผมไปก็ดีนะต่างชาติเขามีแต่ชื่นชมผมอะไรผมทั้งนั้น
อืม ครับ
แนะนำตลาดด้วยซ้ำไป
อ่า
ต่างชาติมาผมทุกกับทุกวันนะครับต่างชาติ
ครับ
ผมได้อยู่ที่ก็มีเพราะว่าพี่พี่มีคนต่างชาติหาพี่อีกแล้ว
อืมมาถ่ายคลิปมาถ่ายรูป
อ่า ต้องต้องมาจะมาหาผม
อืม
เราสร้างชื่อเสียงตลาดด้วยซ้ำไป
เออ
อ่าตรงนี้ครับ
ครับ
เอาช่วงหลังนี้ผมก็
พักงานเลยเหรอพี่
โดนพักงานเลยจนว่าผมต้องไป
เจ๊ก็ช่วยไม่ได้
เจ๊ก็ไม่ได้ก็คนใหญ่สุดก็พี่สำเริงเขา
ครับ
พี่ก็ไม่ได้ว่าผมไม่ได้ว่าอะไรเขานะผมโดนพักงานผมก็ไปหางานตัวอื่นทำก็ตรงนี้ก็ไปเป็นการอยู่
ไปเป็นกาดด้วย
ครับผมเป็นการอยู่ร้านบล็อกบาร์
อืมนี่นะฮะช่วงที่โดนพักงานก็เป็นวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่
ไปหางานเสริมมาใหม่อีก
เสริมเสริมครับเสริม
และซึ่งตอนนี้ได้ทั้งเสริมด้วยกลับมาเป็นอาชีพหลักด้วย
ครับ
พ่อค้าผลไม้
ครับ
พี่พักงานไปกี่เดือนถึงกลับมาอีก
โอ้ยสักเดือนนั้น
เดือนได้ไหม
โอ้ไม่มีตังค์ใช้ตรงนั้นโอ้ต้องหาอะไรทำแล้วแหละ
แล้วเขาเห็นใจหรือมีคนขอหรือว่ามีคนขอโอกาสให้พี่ถือ หรือหรือหรือมันเป็นอะไร
ไม่ก็ช่วงนี้ไอ้ช่วงนี้ก็
ต้นสัตว์มัน
ผมพบผมมาช่วยพี่สาวขายใช่ไหมล่ะ
ครับ
กับทำงานเป็นกาด
ครับ
นะครับแล้วก็มีช่วงหลังเนี่ยพี่เขาจะไปเปิดเปิดร้านเหล้าอยู่ในกันเดี๋ยวเกิดว่าเปิดเสร็จผมคงไปอยู่ร้านเขาครับ
อืมอ๋อเข้าใจแล้วนะ
เขาจะเปิดผับผับอยู่ตรงนี้
อืม
เจ้าของตลาด
ครับนะก็ใครอยู่ละแวกแถวนี้ก็ต้องรู้จักพี่บ่าวดีแหละผมว่านะเพราะว่าจากที่เราเดินมากับพี่เนี่ยก็คือทักพี่กันทั่วหน้าเลย
ครับครับผม ครับ
นะฮะที่ผมขอให้เป็นใจฟูไดอารี่นะฮะเราบอกว่าเหมือนเหมือน อี พี หลักด้วยรวมกับใจฟูไดอารี่ด้วยนะมันมันได้หลายๆอย่างแต่กับเรื่องราวที่เขาไป ต้องใช้ชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็นเนี่ย
ใช่
ภายในสิบสองปีมาเนี่ยอยากจะนำเสนอให้น้องๆทุกคนว่ามันมีเรื่องราวอย่างแบบเป็นแบบนี้จริงๆและ
จริง
และพี่บ่าวก็เคยได้พูดว่าแพ้รับบาปอยู่ข้างในเยอะมาก
ๆเยอะมากครับเยอะมาก
ซึ่ง
คนที่ไม่กระทำความผิดจะมีเยอะแต่เขาพูดมาเขาไม่กระทำความผิดเนี่ยใครพูดเขาพูดมาใครก็ไม่เชื่อแต่เขารู้กับตัวเขาเอง
อืม ครับ
ว่าเขาไงเขาหลอกตัวเองไม่ได้
นี่นะหลายๆคนก็ถามผมเวลาไลฟ์สดเอ่ยหรือหรือว่าใต้คอมเมนต์เอ่ยก็จะถามว่าพี่มีแพ้รับบาปไหมครับมีคนไม่ได้ทำโดนจับไหมครับนี่นะอีกหนึ่งเคสที่เราได้ถ่ายทอดออกไป
อืม
นะแล้วก็แล้วน้องๆหลายๆคนนะหรือว่าเพื่อนๆหลายคนที่ โดนจับหรือว่าไม่เคยเอ่อไม่ได้ทำผิดแต่โดนจับไปก็อันนี้ก็เป็นต้องบอกว่ากำลังใจเป็น
ใช่ครับ
แรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะที่ออกมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรยังไงก็คือเนี่ยนะปอกผลไม้ขายสู้ชีวิตนะทุกอย่างได้ตังค์เอาหมด
เอาหมด
แต่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายเลย
ไม่ยุ่งเกี่ยว กฎหมายไม่ยุ่งนะ
นี่นะฮะต้องขอขอบคุณพี่บ่าว หมอพี่บ่าวห้าสามนี่คืออะไรพี่บ่าวห้าสาม
ครับผม ผมอยู่ตรงห้าสามครับก็คือว่าใครส่วนมากก็เรียกว่า
อ๋อซอยเหรอพี่
ซอยห้าสาม
อืม
เราอยู่ดั้งเดิมมาแล้วครับส่วนมากจะมีเมื่อก่อนมีจะมีบ่าวสองคนไง
ครับ
บ่าวผมยาวบ่าวผมสั้นอ่าเขาเรียกผมบ่าวบ่าวห้าสาม
อืม ครับผมไหนๆก็ไหนๆพี่ดูทั้งได้กำลังใจแรงบันดาลใจแล้วก็ได้ได้ให้ให้ให้คนหลายๆคนที่โดนโดนเคยโดนเคสแบบพี่ได้กลับมาสู้เหมือนพี่อีกครั้งหนึ่งฝากข้อคิด
เอาคิดนะครับ
ถึงน้องๆในช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะพี่
ครับผมไอ้ผมจะเอาประสบการณ์ของผมมาเล่าให้ฟังคือว่าอยากให้น้องๆได้กระทำ ในสิ่งดีๆนะครับไอ้สิ่งพลาดแล้วก็พลาดไป เริ่มใหม่ได้ครับชีวิตพี่ถึงจะแนะนำไปพี่อาจจะไม่มีแบบว่ามีดีอะไรมาแนะนำพวกน้องๆแต่พี่ก็ขอแบบประสบการณ์พี่ให้น้องๆคิดเองแล้วกันครับว่ามันดีไม่ดี นะครับแค่นี้ครับ
เอาล่ะฝากผลงานการติดต่อติดตามหน่อยพี่ว่าเออผมชอบสไตล์พี่บ่าวหรืออยากจะมาอุดหนุนผลไม้อะไรเงี้ย
อ๋อครับผมคือร้านของผมนะครับทักผมได้ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสี่นะครับแปดแปดหนึ่งนะครับเจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะครับ
ทักพี่ได้ที่ไหน อืม
หรือไม่มาพบผมก็ได้ครับที่ซอยห้าสามทับหนึ่งนะครับร้านทุเรียนคุณอุนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับร้านนี้เปิด
อืม
มาได้ครับอุดหนุนได้ครับ
Facebook กับพี่เล่นไหม
Facebook อะครับ Facebook ก็ชื่อบ่าวบ่าวรามครับ
อืมบ่าวรามนะฮะก็ขึ้นไว้ด้านหน้าจอนี้เลยนะฮะ
ครับผม
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไม่ไปไหนนะบางคนเนี่ยอาจจะเห็นแค่พี่เขาถอดเสื้ออ่าแบบผ่านๆมันผ่านมานะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวดูรอยสักพี่เขาหน่อยว่าเฮ้ยมันไป go inter ได้ยังไงไปต่างประเทศชื่นชอบรอยสักเขาได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับในช่วงรีวิวรอยสักครับผมอ่ะมาดูกันครับรอยสักต้องบอกว่าเป็นรอยสักแห่งความทรงจำของพี่เขาแล้วกันแล้วเป็นรอยสักที่ทำให้โด่งดังจนถึงทุกวันนี้นะฮะอ่ะเอารอยสักได้จากไหนบ้างพี่
บางขวางส่วนใหญ่ครับ
บางขวางส่วนใหญ่เลยเหรออ๋อผมนึกว่าพี่สักข้างนอกมั้งเนี่ย
ข้างนอกก็มี ก็มีมั่งข้างหลังหน่อยๆข้างหลังคือมังกรนะครับ
อ่า เอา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 ด้านเอาด้านหน้าก่อนเลยดีกว่า
ด้านหน้าคือทั้งหมดเลยบางขวางหมด
เป็นรูปอะไรบ้างพี่
ก็มีรูป
ปลาอันนี้ปลาหมึกหน้าอก
ปลาหมึกครับปลาหมึกปลาหมึก
อกอกซ้ายนะอกขวาเป็นปลาคาร์ฟนี่แล้วอัดลายน้ำไปนะ
ซ้ายเป็น ปลาคาร์ฟ
นี่ด้านล่างเป็น
เครื่องยนต์ครับ
เครื่องยนต์
ครับผม
เนี่ยเอ่อแปดสูบเลยไหมนี่กี่สูบ
ประมาณ
หกสูบหกสูบ
เครื่องหนึ่งหนึ่งเจมครับ
อ่าเครื่องหนึ่งเจนะแล้วก็ใส่อัดลายไปให้มันเต็ม เป็นพวกเอ่อเฟืองนะฮะโอ้โหนี่สีข้างชอบสีข้างมากสีสดมากนี่เฟืองนะเป็นแบบฉีกเนื้อเลยนะพี่นะ
เฟืองเฟือง ครับผม
ถูกไหมฮะ โอ้โหนี่นี่คือบางขวาง
ข้างขวาง
อืมนี่นะอ่ะสีข้างนี้มั้ง
อันนี้ก็
อันนี้ยังยังไม่ได้ลงสี
อย่าง
แต่ก็เป็นเหมือนซี่โครงเราหรือว่าไง
อ่าเป็นพวกไอ้เครื่องเครื่องนะประมาณนี้
อ๋อเป็นเครื่องเหมือนกัน เครื่องเฟือง
โช้ค
โช้ค อ่าก็คือฉีกเนื้อเรา
อย่างนี้เรา
อ้าวด้านหลังบ้างพี่ด้านหลัง ด้านหลังเป็นมังกร
ครับผม
มังกรนะครับหนึ่งตัวเลยนะตัวเดียวเลย ใช่ไหมพี่แล้วก็อัด
ใช่ครับอานัดเมฆแล้วก็มีว่าว
อัดเมฆ อัดลาย
ว่าวญี่ปุ่น
แล้วก็มีว่าวด้วยนี่นี่นี่ว่าวอยู่นี่
ว่าวว่าวเป็นว่าวญี่ปุ่น
อ่าอันนี้แขนแขนแขนพี่มา
บนอากาศ
แขนนี่นี่นี่ด้านบนเป็น
อืม
มังกร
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 พันตัวบี
มังกรตัวอะไร
พันตัวบี
พันตัวบีเพราะว่าบ่าวเอออ๋อนี่ไงบี นี่ครับภาษาอังกฤษบีโอ้ ลายแขน
ในลายน้ำ
ลายน้ำ
ผม อันนี้ลายลายหน้าผาแล้วก็มีพวก
อันนี้ก็เป็น
เป็นงูเป็นยักษ์เป็นงู
เป็นงู อืม นี่นะแล้วก็หน้าผา
ครับ
อัดริ้วให้จบนะฮะ
ครับเป็นพวกไม้เลื้อย
ข้างซ้ายไม้เลื้อย
ประมาณนี้
อ๋อไม้เลื้อยหมดเลยแล้วก็มีคาบุกิ
อ่า
ใช่ไหมฮะแหวกมาหน่อย
ครับผมเรื่องหน่อย
อันนี้ก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวลงสีแน่นอนแน่นอน
ได้ได้ได้
มีมีโอกาสลงสีแน่นอน แล้วด้าน
ด้านล่างไม่ลงครับ
ไม่ลงเลย
ไม่เอาเลย
อืม
เอาแต่ช่วงบน
อ๋อนี่นะฮะและนี่ก็คือรอยสักที่บอกว่าโด่งดังถึงต่างประเทศแล้วก็ทำให้ตัวเองถูกพักงานแต่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเอ่อต้องบอกว่าเป็น เป็นเป็นเป็นจุดขายของบริเวณตลาดของร้านเจ๊อุนะขายทุเรียน
ครับผม พี่สาวผมเองครับ
พี่สาวของพี่เองเลยนะอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะเพื่อให้พี่บ่าวได้มี
ครับผม
รายได้
ครับ
นะครับโอเคครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาตรงนี้ไปก่อนเลยดีกว่านะสวัสดีอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญกด Super Thanks เราด้วยนะแล้วก็ใครชื่นชอบในช่วงของใจฟูไดอารี่ก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะฮะว่าจะให้เราไปใจฟูที่ไหนกันต่อนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่บ่าวห้าสามหรือพี่บ่าวรามนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ